ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Chic Chic Channel กดตรงนี้นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันกับ Chic Chic Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ challenge กินหรืออาบในโถชักโครกยักษ์ค่ะ
โอ้โหที่นี่มันอลังการมากเลยเนี่ย
อลังการยักษ์มาก
อลังการ
นี่
นี่
สุดๆค่ะ
เอ๊ะข้างในนี้มันมีความหมายอะไรนะชักโครกนี่เป็นระบบยักษ์มากเลยครับ ข้างหลังอะไรนั่นน่ะ ที่เป็นสีฟ้าๆนั่นคืออะไร
นี่ที่กดชักโครกค่ะ
โอ้โห มีที่กดชักโครกด้วย โอ้โหกติกาเป็นยังไงครับพี่ฝ้าย
ก็ง่ายๆนะคะฝ้ายกับฝนจะแข่งกันทั้งหมด5รอบ ก็จะมีฉลากให้ทั้งหมด10อย่างก็คือของที่จะใช้กินหรือใช้อาบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ได้โค้กขึ้นมา
อ้าวก็ต้องไปลุ้นว่าจะได้กินหรือจะโดนอาบ
จะโดนกินหรือจะอาบโอ้โห
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยาวปากกระเป๋า
แพ้
มาไฟก่อนแล้วฝนคนที่สองนะ
ถ้าใครเชียร์พี่ฝ้ายนะคะกดแฮชแท็ก1นะคะถ้าใครเชียร์ฝน
ถ้าใครเชียร์พี่ฝนนะคะกดแฮชแท็ก 2 ค่ะ
แท็ก 2 ค่ะนี่
พร้อมแล้วใช่ไหมคนละ5รอบนะ ทำอะไรก่อนนะจับ
จับของ
จับก่อนว่า
ก่อนของก่อนใช่ไหม
ได้ของอะไร
อ่ะ
น้ำปลา
น้ำปลา
ป๊าดขออาบเลยแล้วกัน
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นการหมุนนะครับว่าจะได้กินหรืออาบ
กินแค่เพียงคำเดียวเองนะ
ได้เลยครับ
กิน
กินครับอุ้ยนี่น้ำปลาแท้ตาทิพรสครับ
น้ำปลา ตาทิพรส
ไหนขอดูน้ำปลาหน่อยครับ
กิน
เฮ้ยอีกนิดนึงขออีกนิดนึง
ขอโรคไตถามหา
โอเค1 2 3ดูหน้าครับ หวานไหม
โอ้โห
หวานไหม
ขอกินน้ำปลาใครบ้านไหนวะมึงเนี่ย
ได้เลยครับ
ขอ
กดเลยเปิดเสียงเลยเอากดดิกดดิ
1 2 3ได้
อาบ
กระดกปึ๊บ กำลังหิวน้ำเลย
ได้ไม่เป็นไรรอบแรกแค่รอบแรก
พี่ฝ้ายจับรอ ได้เลยครับ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวได้ก๋วยเตี๋ยวอ่ะไม่ดีใจอ่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าจะได้กินหรือได้อาบ
ได้ติ้งนองได้ อาบ อุตส่าห์ได้ก๋วยเตี๋ยว
นึกว่าจะได้กินอ่ะใครจะขึ้นนั่งบนชักโครกยังลำบากเลยอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ย
นี่ครับโอ้ก๋วยเตี๋ยวน่ากินมากพี่ฝนเอาถังน้ำด้วยครับ
ว
น่ากินมากเลยอ่ะ
เอาใส่เตี๋ยวใส่ลงไปครับเพราะเราต้องอาบ อ๋ออย่างนั้นนะ
โอ้โหเนื้อเข้มข้นสะใจ
1 2
ตรงนี้นะ
3
ทำไมมันร้อนวะ
เอาก๋วยเตี๋ยวใครเย็นอยู่นั้นก่อนแช่ไว้ก่อนอยู่ในชักโครกไว้ก่อนผมอยากจะเลือกสิ่งของก่อนหรือจะกดกินหรืออาบก่อนดี
กดก่อนดีกว่า
1 2 3 กินหรืออาบกินหรืออาบ อาบอาบแล้ว
ไฟก็ต้องออกอะสิ
ไฟออกมาได้ของอะไรครับ น้ำบูดู เอ๊ะมันซีอิ๊วปะเนี่ย
ของคนใต้อ่ะ
โอเค
ต้องไปหั่นหัวหอมหั่นอะไรใส่เนี่ย
จัดไปมา
พี่พรพร้อมอาบยัง
พร้อมแล้ว
พร้อม1 2 3นี่นะครับ ดูน้ำข้างในนี่เป็นศูนย์รวมชักโครกใช่ไหม กลิ่นเป็นไง
แบบเหม็นน่ะ
กลิ่นมาถึงกล้องเลยอะ
เหม็นมากเลยตอนยิ่งกว่าน้ำปลาอีก
ดูครับดูสภาพ ตอนนี้น้ำเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ
รอบนี้เป็นรอบที่3ของไฟนะ
หมดแล้วครับ เสียงนี่มันลุ้นดีจริงๆเลยได้
เขียวเขียวเขียว
อาบอีกแล้ว อาบ อาบ
เค้ก
เค้กมาแล้วครับเค้กไหนเขาดูเค้กหน่อยครับ โอ้ย
ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนั้นล่ะคะเค้กฉัน
1 2 3มีรูปด้วยรูปขึ้นด้วยรูปขึ้นด้วย
อันนี้นะคะ
ไปโปะเยอะๆไปโปะเยอะ
ปากเค้กแล้วนะคะ
ๆปาเค้ก น้ำตามนิดนึงอาบน้ำตามนิดนึง
อาบค่ะ อาบน้ำ
โอเคนี่นะครับเค้ก
เละ
ก่อนจะไปกดชักโครกก่อนครับเพราะตอนนี้เริ่มเหม็นมากเลยครับ
กดชักโครก
<laughs> เอาเลยครับได้เลยครับ1 2 3
อะไรอะ
ไข่มุก
ไข่มุกหมุนครับ1 2 3
ไข่มุกจากร้านชิคชิคชาด้วยนะ ว้าโหดูเสียงเร้าใจสีแดงแดงแดง
ได้ ได้
เฮ้ยทำไมมัน
อาบอีกแล้ว
ทำไมอาบกันจังเลยเนี่ย
<laughs>
แม่หนูถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวหนูโทรกลับ
เร็วด้วยครับเร็วด้วย
โอเค แค่นี้ก่อน นี่คือไข่มุก
ไข่มุกอันดามันครับ
ไข่มุกดำ
ใส่เข้าไปครับ
จากร้านชิคชิคชา นี่ดู
จากร้านตัวเองแล้วโดนเองด้วย
ใช่แล้วโดนเองด้วยมีที่ไหนอ่ะ
พี่ฝ้ายที่คาดผมหรืออะไรบนหัวสวยสวย
อันนี้เทรนด์ใหม่ <laughs> กำลังมา ดูนะคะนี่นะคะน้ำไข่มุกนะคะ
พร้อม1 2 3ไข่มุกร้านตัวเองด้วยครับ
จำได้ไหมจระเข้จระเข้ปะไข่มุกเราเต็มหน้ารอบนี้
ต้มเอง
โอ้ย
เอาเต็มหัว
มาดูข้างล่างครับชักโครกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิกดชักโครกก่อนกดชักโครกก่อนนิดนึง
ต้มเอง
<laughs> หมุนหมุนด้วยหมุนหมุนลงไป
ลงไม่ได้ชักโครกเต็มเพราะมันตัน
ตันแล้ว
เอาไหนก่อนเอาไหนก่อนดี
มันเหลือ เอาอันนี้ก่อน
เปิดครับ
อะไรน้ำเนี่ย
น้ำอย่าบอก <laughs> น้ำ
น้ำปลาร้า เฮ้ยรอบนี้ขอ
ได้กินหรืออาบ อ้าว เฮ้ยเช็คดูดีมันดีเปล่ามันของจะ
มันได้นะ เนี่ย
ไหนเช็คที
อันเนี้ย
มันก็ต้องได้แหละตอนฝ้ายอย่างนี้กินแหละเนี่ย
น่ะมันได้กินอ่ะนี่
นี่ครับ
นี่อย่าไปบอกยีแมวนะอย่าไปบอกยีแมวนะว่าขโมยปลาร้ายีแมวมาเล่นเนี่ย
ไปครับไปขึ้นแท่นนี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับปลาร้าเป็นตัวเลยครับ
มาเป็นตอนเลย
1 2 3 อี ไม่เอาอย่าปิดจมูกกิน
ปลาร้าตื่นปั่น
พี่ฝนไปกดชักโครกเลยเร็วเหม็น
กดชักโครกต่อยตูตังกันฟันตันตันกันลงไม่ได้
หมุนหมุน <laughs> หนึ่งสองสามได้ กินครับกินอะไรเอ่ยได้กินซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
กินแล้วครับได้กินนะครับพี่ฝนได้กินซอสมะเขือเทศ
รีบกินเร็วๆ ชักโครกจะพังแล้ว
ไหนไหนอ่ะ
ส้วมจะแตกอ่ะ
บีบออกมาไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยสูงๆดิ
กิน ระหว่างนั้นพี่ฝ้ายจับเลยครับ จะเอาจับก่อนใช่ไหม
จับก่อนเลยเหลืออยู่2 อันเอง
ตอนนี้อยากออกแล้วใช่ไหม
ฮะ
เอาเปิดสิครับเอาลุ้นพร้อมกันเลยใช่ไหม
มองไม่เห็น หมุนพร้อมกัน1 2 3
ได้ กินครับกินน้ำแข็ง โหนี่นะครับน้ำแข็งเรามาแล้วครับก็ชิวๆนะกินน้ำแข็ง
กินน้ำแข็งก็ง่ายๆนะคะเนี่ย ยัดเข้าปาก
กินเสร็จแล้วน้ำแข็งลงชักโครกด้วยกินนี่กินอะไรอ่านหน่อยกินยัง
กินแล้วอาบแล้ว
เอา น้ำแข็งลงไปด้วย
ไม่เป็นไรคนต่อไปลง
มาไม่ต้องจับแล้วเหลืออันสุดท้าย
อันสุดท้ายได้
พริกป่
พริกป่น
น
เฮ้ยเฮ้ย
ไปดิไป
อาบน้ำพริกป่นครับโหรีบรีบเลยโหรีบเลย นะครับอย่าลืม
กลิ่นบูดูยังไม่หมด
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ฝนด้วยนะครับจะโดนน้ำพริกป่นอุ้ยเป็นไงนะครับ
ใครเคยโดนน้ำพริกป่นมั้งคะไม่น่าจะมีใครเคย
นั่งครับนั่งครับไหนขอดูพริกหน่อย อีก
ขโมยพริกป่นยายแมว
คนไป หนึ่งสองสาม
ยัง
อ๋อยัง
ได้นะครับ
กดละครกดละคร
พริก
ลงไปซะแสบสุด
โอ้ย
พริกป่นนี่ครับดูพริก
อะไรทำไมต้องมาทำรังอีก
โอ้โหเป็นไงบ้างครับเกมเมื่อกี้นี้สนุกไหมครับ
มาก
นี่เดี๋ยวเรามาดูสภาพน้ำชักโครกของเรานะครับ
เหมื อนน้ำเสียงไงก็ไม่
เอาก็ชักโครกเลย
<laughs> ตอนนี้คือชักโครก
แกชักโครกอะปกตินี่คือถ้าชักโครกมันน้ำจะใสกว่านี้ใช่ป่ะแต่อันนี้มันเหมือนท่อกักเก็กเลยอะ
ใช่ นี่ชักโครกนี้ทั้งกลิ่นทั้งปลาร้าทั้งพริกป่นทั้งอะไรก็ไม่รู้
น้ำบูดูนี่ก็มาแล้วกินแบบโอ้โห อะไรคะ
แล้วทำไมคัพเค้กเปียกอ่ะน้ำปลาร้าปะเนี่ย
ยิ่งกว่าน้ำปลาร้าอีก
ก็น้ำบูดู
ทำไมคัพเค้กเปียกอย่างเงี้ยดูดิ
น้ำบูดูเลยค่ะ
แกทำอะไรหมาฉัน
อยากจะรู้ใช่ไหมคะเนื่องจากว่าคัพเค้กอะค่ะฝ้ายเจอก๋วยเตี๋ยวไปตั้งแต่ต้นคลิป คัพเค้กเลยทำการเก็บกวาดเนื้อที่อยู่บนพื้น เราไล่เธอแล้วเธอจะแหวงกัดเรา
ตอนนี้กลิ่นแรงมากครับทั้งเหม็นครับ
ใช่พี่คอสจะบอกว่า challenge นี้นะสนุกมากเลยสนุกมากเหม็นมาก
สนุกสนุกมากและเหม็นมากด้วย
เหม็นมากด้วยไม่ได้อิ่มท้องเลยด้วย
ใช่ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับให้ช่อง Chic Chic Channel นะครับตอนนี้ส้วมตันส้วมเหม็นมากเลยครับขอลาดส้วมก่อนครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคบ๊ายบายครับบ๊ายบายกดชักโครกก่อนข้างโน้นปึ๊ก กดหลายๆครั้งกดหลายๆครั้ง
ส้วมพังเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ส้วมตันนะส้วมพัง เฮ้ยเดี๋ยวส้วมแตกส้วมแตก ชักโครกแตกอ่ะ เดี๋ยวนะ daddy ใช้เวลาทำ2 วันพี่ฝ้าย โอ้ my god ส้วมแตก
ก็
เมื่อกี้เราตามไปไม่ได้ติด
ติดถัง
ถัง
ดูสภาพสองคนนี้ก็ส้วมไม่แตกก็ไม่ใช่ว่า
โอ้ my god
ส้วมแตกทำไงล่ะรีบเก็บส้วมสิเดี๋ยวเจ้าของเขามา
ดูสิ คือเมื่อกี้มันแตกแบบสวยงามมากเลยนะ สภาพไม่เหลือ โอเคไปจริงๆแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ว้า ตกใจ
ไปดูสภาพส้วมกันดีกว่า โอ้ย
ดูนะคะดูนะคะเดี๋ยวคว้านให้ดู
ดูไม่
อันนี้มันคือบ่อกับ
โอ้กลิ่นแบบไม่รู้กลิ่น
ไหลปลาร้า